สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
บ้านเดี่ยวสร้างใหม่มือ 1 บ้านหลังใหญ่ค่ะ ตัวบ้านสวยน่าอยู่ทันสมัยมากๆเลยนะคะ อยู่ใกล้กับวัดพระเจ้าทันใจค่ะ วัดพระเจ้าทันใจนะคะ อยู่ห่างจากอนุบาลลำปาง 2.5 กิโลเมตรค่ะ อยู่ที่จังหวัดลำปางนะคะ แปลงนี้ อยู่ในโซนที่เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยมากค่ะ เดินทางสะดวกสาธารณูปโภคครบเลยนะคะ พื้นที่ขนาด 68 ตารางวาค่ะ 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว จอดรถยนต์ได้ 2 คันนะคะ ราคา 2,290,000 บาท บ้านสวยค่ะทุกท่านเป็นบ้านสร้างใหม่มือหนึ่งเลยนะคะ พื้นที่กว้างขวางมีพื้นที่สนามหญ้าข้างบ้านด้วยนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะอยู่ในแหล่งของชุมชนนะคะ อยู่ใกล้สถานที่ท่องเที่ยว อยู่ใกล้โรงเรียนนะคะ มีบริการยื่นกู้ค่ะ และให้คำปรึกษาด้านสินเชื่อด้วย ท่านใดสนใจติดต่อสอบถามและนัดชมนะคะ ติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะ แอดไลน์ตาม ID ไลน์ได้นะคะ 2 ช่องทางในการติดต่อนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ